อริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน ได้โปรดเมตตามารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารของบริวารของบูชาบวงสรวงและชีวิตสัตว์ ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ตั้งใจประกอบพิธีในวันนี้ครั้งนี้ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชา โรคภัยไข้เจ็บรวมถึงความยากจนหนี้สินความอัตคัดฝืดเคือง ให้มลายหายไปปรารถนาจะได้รับความสุขความเจริญ ให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสเป็นผู้มีบุญบารมี ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวด้วยเงินด้วยทองด้วยโชคด้วยลาภด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมี ปรารถนาจะได้รับความสุขและความเจริญในทางธรรมเป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณได้เข้าถึงการกำจัดอาสวะกิเลสและพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดขอได้โปรดเมตตาประทานพรและ ได้โปรดเมตตาทำให้เกิดขึ้นขอให้บุญทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ตั้งใจทำในครั้งนี้จงสำลิดผลจงบังเกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันรวดเร็วบุญอันทำให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากบุญทำให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและเป็นผู้สำเร็จทั้งทางโลกทั้งทางธรรมในที่สุดก็ขอให้ได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเทอญ
สาธุ